สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนนรถซิ่งนะครับ วันนี้เราจะมีภารกิจกัน ไปตามหาเจ้าของบัตร อยู่ในนี้นะครับ เราสืบทราบมาว่าเขาได้อยู่ที่ นี่นะครับ บัตรเขาเขาทำตกไว้ เราจะไปตามหาเจ้าของกัน เราสืบทราบมาว่าเขาอยู่ที่อำเภอ ทำงานที่อำเภอวังจันทร์ ไปดูกันครับว่าผมจะไปตามหาเขาเจอไหม เราไปเอาไปคืน เราจะไปตามหาเจ้าของคืนกันครับ วันนี้เรามีภารกิจ อ่า ไปตามหาเจ้าของบัตรนะครับ เนื่องจากเจ้าของก็ทำตกไว้ เขาเขาก็อาจจะกำลังจะหา เป็นเรื่องความเดือดร้อนของเขานั่นแหละครับ แต่ความจริงแล้วเราจะไปคืนเขาก็ได้ไม่คืนเขาก็ได้นะครับ แต่ ที่ผมเลือกเอาไปคืนก็คือ บางครั้งเออมันก็มีประสบการณ์ที่ว่าของเราเคยหายนะครับ แล้วเขายังมาตามหาเรา ตามหาเราเอาของมาคืนเรานะครับ ไปครับไปดูว่าผมจะไปตามหาเจ้าของบัตรเจอไหม แล้วผมจะทำภารกิจนี้สำเร็จไหม ไปกันครับ ไปดู ครับผม หา กับจะไปทำไปตามหาเจ้าของบัตร เราก็เคยของเราก็เคยหายนะครับ แต่เรามีคนเก็บได้เขาก็ ยังมาตามหาเรา แต่จริงๆมันก็ไม่สำคัญอะไรกับเราหรอกครับ ว่าเราจะไปคืนเขาไม่คืนเขา เขาก็อาจจะไปทำใหม่ได้ แต่บางสิ่งก็อาจจะเสียเวลานะครับ เมื่อเราเก็บของเขาได้ เราก็เลยต้องเอาไปคืนเขาครับผม ใช่ครับ เรากำลังเดินทางไปที่อำเภอวังจันทร์นะครับ ไปดูกันครับว่าผมจะทำภารกิจนี้สำเร็จไหม ว่าจะไปตามหาเจ้าของบัตร เจอไหม เอ่อ ก็สืบ ผมก็สืบถามมาว่าเจ้าของบัตรเนี่ย ผมได้รู้มาว่าเขาได้อยู่ที่อำเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่อำเภอวังจันทร์ ไปดูครับว่าผมจะไปตามหาเขาเจอไหม จะได้คืนไหมครับ บัตร ไปดูกันครับว่าภารกิจนี้จะสำเร็จไหมเอ่ย เอ่อ นะครับ ตอนนี้เราก็กำลัง เดินทางไปกันครับ ไปอำเภอ เมื่อเราเก็บของเขาได้แล้วเราก็ ต้องเอาไปคืนเขาแหละครับไม่สมควรที่จะต้องทิ้งนะครับ หรือจะเก็บอะไรได้ก็แล้วแต่จะเป็นมีค่าหรือไม่มีค่าสำหรับเราแต่สำหรับเขาก็น่าจะมีค่านะครับ เพราะอาจจะต้องเสียเวลาไปทำใหม่ ยิ่งเป็นพวกใบขับขี่นี่ตอนนี้ทำยากมาก จะทำก็ต้องต่อ ต้องจองคิว ขนาดของผมเองตอนนี้ยังจองคิวนู่นข้ามปีเลยนะครับทำใบขับขี่ ต่อใบขับขี่ก็ ถ้าเขาไปต่อใหม่เขาก็ต้องคงต้องรออีกหลายเดือนนะครับ จะเสียเวลาไปต่อ เสียเวลาไปจองคิว ที่เราเก็บไปคืนเราก็ไม่ได้คิดว่าหวังจะเอาผลตอบแทนอะไรนะครับ เราก็ทำไป ที่เราอยากทำเนี่ย เราก็ช่วยเหลือสังคมได้พอที่ตามที่เราจะช่วยเหลือได้นะครับ เราไม่ได้คิดอะไรมาก แต่เราก็เก็บได้มาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วแหละครับ แต่เราไม่มีเวลาที่จะเอาไปคืนวันนี้พอดีหยุดงาน ก็เลย เอ่อลองไปหาดูลองไปตามดูว่าเจ้าของเขาได้อยู่ที่นั่นจริงไหม เอ่อเราก็สืบทราบมาว่าเจ้าของเขาได้เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่อำเภอวังจันทร์ แต่ในบัตรเขาก็บ่งบอกนะครับว่าเขาอยู่ เป็นเจ้าหน้าที่อยู่อำเภอวังจันทร์แหละ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะอยู่ไหม อยู่นั่นจริงไหม ลองไปตามดูครับว่าเราจะ ทำภารกิจนี้สำเร็จไหม เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่อำเภอแล้วกันนะครับว่า เราจะไปเจอ เจ้าของบัตรหรือเปล่า เอ่อนี่เราก็ใกล้จะถึงอำเภอแล้วนะครับ ไปดูกันครับว่าผมจะทำภารกิจตามหาเจ้าของบัตรเจอไหม ใจเขาใจเราแหละครับถ้าเราเอาของเขาทิ้งไปเขาก็คงจะต้องไปทำใหม่ แล้วก็เสียเวลาอีกนาน ที่แบบเขาจะทำได้บางอย่าง นี่เราก็ถึงอำเภอแล้วครับ ไปดูกันครับว่าผมจะทำภารกิจ ตามหาเจ้าของบัตรเจอไหม ไปดูกันครับ ยังไงแล้วเดี๋ยวผม อู้อุ้ยลงวุบเลย อำเภอที่ที่เรียบร้อย ตรงไหนวะ นี่ได้ไหมเนี่ย แล้วเนี่ยผม ถึงอำเภอที่เรียบร้อยครับ ไปดูกันครับว่าผมจะทำภารกิจนี้สำเร็จไหม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เพราะสถานที่ราชการเขาอาจจะไม่ให้เราถ่ายคลิป ก็หาก ก็ขอฝากกดติดตามและกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะทำภารกิจนี้สำเร็จไหม